ขอโอกาสนี้นะครับ กราบขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับเขต6พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรเขต1นะครับที่ท่านได้ให้ความไว้วางใจ ให้กับผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเข้ามาเป็น ผู้แทนของท่านนะฮะซึ่งการต่อสู้การแข่งขันที่ผ่านมานะครับพรรคประชาธิปัตย์เราได้ดำเนินการตามวิถีตามระบอบประชาธิปไตยทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้นำเสนอบุคลากรบุคคลที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องทั้งจังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลานะวันนี้เมื่อพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรและสงขลาเนี่ยให้ความไว้วางใจกับผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เราก็จะทำงานตำแหน่งผู้แทนของแต่ละจังหวัดให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์นะครับก็จะพร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนอย่างนี้ตลอดไปครับ
คิดว่าอะไรคะที่ทำให้คะแนนตอนนี้กลับมากลายมาเป็นของคุณสุภาพรทั้งๆที่ก่อนหน้านี้กระแสมันก็มีหลากหลายอะค่ะ
ผมคิดว่าหนึ่งก็คือความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับ กับสองความเป็นพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผลงานที่เราได้ทำงานเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะซึ่งได้นำมาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบ ผมว่าตรงนี้นะครับจะเป็นปัจจัยที่สำคัญนะฮะที่ทำให้พี่น้องทั้งสองจังหวัดนะครับให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์นะ
ผลการเลือกตั้งวันนี้มันจะนำมาซึ่งรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้งคราวนี้ก็ยอมรับว่ามีการแข่งขันกันสูง แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างหาเสียงกันค่อนข้างดุเดือดนะครับ
ผมคิดว่าไม่หรอกครับนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเกมการแข่งขันเกมกีฬานะครับ ซึ่งผู้ใหญ่ของทั้งสองพรรคเนี่ยก็พูดไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าพอเลือกตั้งจบก็จบนะครับเราก็แข่งขันกันในเกมนะ
ตรงนี้เรามั่นใจใช่ไหมฮะกับพรรคพลังประชารัฐเองพรรคแกนนำรัฐบาลด้วยกันเนี่ยฮะว่าจะไม่มีความบาดหมางใจกันหรือยังไง
ก็ผู้ใหญ่ได้คุยกันแล้วครับว่าเราจะไม่มีอะไรเมื่อเลือกตั้งจบก็จบนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าคนที่สับสนน่าจะเป็นประชาชน เพราะว่ามีการนำเรื่องของนโยบายต่างๆนะคะมาโจมตีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกัน
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นผลงานร่วมของรัฐบาลนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะโชว์ผลงานยังไงนั่นก็คือผลงานของรัฐบาลซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคร่วมพรรคหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่การโจมตีกันนะเพียงแต่ว่านำเสนอในผลงานในแต่ละมุมมองของคนนะครับเราก็ชี้แจงของเราไปว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็เราได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยเราได้ทำอะไรไปให้พี่น้องประชาชนบ้างนะผมคิดว่าไม่มีปัญหาหรอกครับ
ผลการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์คราวนี้เนี่ยจะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นการเลือกตั้งในครั้งต่อไปแค่ไหนอย่างไรครับท่านเลขาครับ
ก็จะเป็นกำลังใจให้พรรคประชาธิปัตย์นะครับในการที่จะต่อสู้นะครับทางการเมืองต่อไปนะบนจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ที่เราเป็นอย่างนี้ครับ เราก็จะนำเสนอความจริงข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะ ผมคิดว่านะครับวันนี้เนี่ยจากผลการเลือกตั้งทั้งสองเขตเนี่ย ผมคิดว่าพี่น้องชาวปากใต้เนี่ยนะครับก็คงจะให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปในวันข้างหน้าครับ
ท่านเลขาครับ หากวิเคราะห์แบบเร็วๆในพื้นที่สงขลาเขต 6 พื้นที่นี้ที่ชนะได้เหตุผลปัจจัยหลักคืออะไรฮะ
ผมว่าหนึ่งก็คือที่ผมบอกนะครับความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับคุณน้ำหอมนะคุณสุภาพรเนี่ยเป็นรองนายกอบจ.แล้วก็อยู่กับทำงานกับกลุ่มสตรีมาตลอดนะครับสองก็คือในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เป็นมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็นโยบายของเราเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์จริงๆนะตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักนะครับแล้วก็สามก็คือความเป็นประชาธิปัตย์ใน พื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็ยังมีอยู่ครับ
คะแนนที่ออกมาตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงครับสูสีหรือยังไงครับ
ยังไม่เป็นทางการนะครับ ชุมพรก็ชนะประมาณ 16,000 นะฮะ สงขลาก็อาจจะต้องรอนิดนึงครับแต่ผมคิดว่าอยู่ระหว่าง 4,000 ถึง 5,000 นะครับ
ก็คือไม่น่าที่จะพลิกแล้ว
ไหนนะ
ไม่น่าที่จะพลิกกันแล้ว
คงไม่มีอะไรพลิกแล้วครับ
มีบางคนวิเคราะห์ว่าคำปราศัยของเลขาธิการพรรคของพรรคการเมืองคู่แข่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยทำให้ประชาธิปัตย์ได้รับชัยชนะมองยังไงฮะ
ผมว่าการเมืองมันมีหลายปัจจัยนะครับก็แล้วแต่คนจะมองนะฮะแต่เราก็หาเสียงในมุมมองของเรานะแนวทางของเรายังไงเราก็หาเสียงอย่างนั้นนะครับ
ผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยฮะประชาธิปัตย์ที่เคยเป็นพรรคหลักในภาคใต้แต่คะแนนกลับสูสีเนี่ยการเลือกตั้งใหญ่เราจะ ไปปรับยังไงฮะในการเลือกตั้งใหญ่
ผมว่าวันนี้ ทิศทางแนวโน้มการเมืองมันเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ผมก็มั่นใจนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เราจะกลับมาครองใจพี่น้องชาวใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ต้องด้วยการทุ่มเทผลงานทุ่มเทการทำงานนะครับแล้วก็สสของเราต้องอยู่ติดพื้นที่ตลอดครับ
กับเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งในวันนี้ที่จังหวัดชุมพรตรงนี้ทางเลขาเราจะชี้แจงสังคมยังไง
ก็ว่าไปตามกระบวนการนะตามขั้นตอนของกฎหมายมีอยู่แล้วครับ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปตัดสินอะไรได้ทุกอย่างนะครับ
เรากังวลกับข้อร้องเรียนของผู้ต่อสู้
ไม่หรอกครับ ผมถามฝ่ายกฎหมายแล้วก็บอกไม่ได้กังวลอะไรครับ
พรรคประชาธิปัตย์ถ้าเอาบทเรียนของพื้นที่เขต 6 สงขลาซึ่งเราเคยเป็นพื้นที่ที่เราเคยครองที่นั่งทั้งหมดเนี่ยกับปัจจุบันและอนาคตเราคิดว่าเราจะต้องมีปรับอะไรบ้างไหมครับสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่สงขลา
ก็ในพื้นที่ ทุกคนนะครับผู้สมัครทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่ติดกับพื้นที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนครับแล้วก็ มีนโยบายมีสิ่งที่ทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนได้นะซึ่งวันนี้ประชาธิปัตย์ก็กำลังคิดนโยบายนะครับในการที่จะนำเสนอพี่น้องในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับที่พี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์นะครับ ก็ต้องปรับตัวปรับอะไรไปทุกอย่างครับ
ได้โทรศัพท์คุยกับทางพรรคพลังประชารัฐหรือยังครับตอนนี้เนี่ย
ยังเลยครับก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับ
ตรงนี้คอการเมืองเองมองว่าประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐมองหน้ากันอาจจะไม่ติดหลังจากนี้ฮะ
ไม่เดี๋ยวก็ไปทานข้าวด้วยกันครับไม่มีอะไรครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลย
ทางคุณน้ำหอมมีอะไรจะพูดไหมครับ
เชิญนะ
ค่ะก็น้องน้ำหอมนะคะสุภาพรกติผลค่ะวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวเขต6นะคะชาวประชาธิปัตย์ทุกๆท่านค่ะที่ได้เมตตาแล้วก็สนับสนุนน้องน้ำหอมนะคะ การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะทุกคะแนนเสียงค่ะมีความสำคัญมากน้องน้ำหอมขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะจากใจเลยค่ะแล้วก็สัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะว่าน้องน้ำหอมคนนี้นะคะจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะจะเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักแล้วก็จะอยู่ในพื้นที่นะคะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะพี่ต่อด้วยนะคะพี่นิพนธ์ค่ะแล้วก็สสแทนนะคะแล้วก็ท่านนายกชายค่ะพี่ชัยวุฒิขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้านหลังนะคะขอบคุณทีมงานมากค่ะ อย่างไรเสียนะคะเวลาที่เหลืออยู่นะคะหลังจากนี้ค่ะน้องน้ำหอมจะทำเพื่อประชาชนทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมั่นใจค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณน้ำหอมครับจาก Top News ครับขออนุญาตสอบถามคุณน้ำหอมแบบนี้ครับว่าวันนี้ต้องบอกว่าคะแนนเนี่ยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็ต่อจากนี้ไปคุณน้ำหอมคิดว่าจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกหลังจากที่เป็นว่าที่สสเขต6สงขลา
ค่ะ อันดับแรกเลยก็ต้อง ไปหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนในเขต6นะคะค่ะไปแสดงการขอบคุณค่ะที่ทุกท่านได้ให้โอกาสค่ะตั้งใจเอาไว้แล้วค่ะว่าจะไปทุกพื้นที่ค่ะ ค่ะ
ท่านเดชอิศครับการเลือกตั้งคราวนี้ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งเนี่ย เป็นยังไงครับ
ก็ ต้องยอมรับว่าชีวิตการเมืองผมไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามาสักพักกำลังเต็มที่ เต็ม steam แต่ว่า ผมอุ่นใจกับ ศักยภาพทางความคิดของพี่น้องชาวสงขลา นะครับ เขาก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องนโยบายเรื่องหลักคิดต่างๆนะครับผมมั่นใจเสมอว่าพี่น้องชาวสงขลาผมเนี่ย มีแนวคิดทางการเมืองไม่ด้อยกว่าจังหวัดไหนเลย ในประเทศไทยเนี่ยครับ
สำหรับพรรคประชาธิปัตย์สงขลาการเลือกตั้งคราวหน้า ท่านเดชอิศจะ มีแนวทางยังไงสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ในการที่จะ แข่งขันครับ
เราต้องปรับตัวเองด้วยนะครับหลายเรื่อง เพราะพี่น้องประชาชนเวลาเปลี่ยนศักยภาพในการตัดสินใจ แต่ละครั้งในการเลือกตั้งไม่เหมือนกันนะครับเพราะเรื่องนโยบายของภาคใต้หรือนโยบายที่สำคัญในจังหวัดสงขลา เป็นเรื่องจำเป็นมาก ที่จะต้องให้พี่น้องประชาชนเห็นนะครับและเห็นทิศทางว่าเราจะพาภาคใต้ไปอย่างไร นะครับเพราะผลการเลือกตั้งรอบหน้าก็ต้องค่อยไปว่ากันรอบหน้า นะครับแต่ผมมั่นใจในตัวพี่น้องประชาชน ว่าเขาเริ่มกลับมาแล้ว บางคนก็น้อยใจประชาธิปัตย์ นะครับ บางคนก็ผิดหวังในพรรคประชาธิปัตย์อยู่บ้าง แต่วันนี้ทุกคนเริ่มทยอยกลับมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์มาเชียร์พรรคประชาธิปัตย์ วันรอบหน้าผมก็ยิ่งมั่นใจขึ้นกว่าเดิมมากครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนสงขลาครับสำหรับวัน
ก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องชาวสงขลาทั้ง16อำเภอนะครับ เพราะว่าคนไม่มีสิทธิ์ก็มาเชียร์กันด้วย นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวเขต6นะครับ หลายคนเป็นห่วงผม หลายคนแสดงความเห็นใจผม นะครับ ว่าจะสู้เขาได้ไหมนายกไกรจะโดนรังแกหนักขนาดไหน แต่สุดท้าย พี่น้องก็ให้ความไว้วางใจ ผมและทีมประชาธิปัตย์ ก็เลยผมต้องกราบขอบคุณพี่น้อง ทุกคนจริงๆครับ
ท่านนายกชายครับขออนุญาตสอบถามกับพรรคนิวครับวันนี้ต้องบอกว่าท่านนายกชายเองเปรียบเสมือนเป็นลมใต้ปีกของคุณน้ำหอมในวันนี้นำพาคุณน้ำหอมมาสู่ความสำเร็จแบบนี้อยากจะบอกอะไรคุณน้ำหอมบ้าง
ก็ผมเนี่ยที่จริง ผมสอนครอบครัวผมตลอดนะครับ เราเป็นนักการเมือง เราต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเวลาไม่ว่าจะทรัพย์สินเพื่อพี่น้องประชาชน เพราะพวกเราเนี่ยมาเล่นการเมืองในระยะเวลาที่ไม่นานมากนักนะครับ ผมก็อยู่ไม่ถึง70แน่ มันต้องให้ทุกคนต้องเสียสละนะครับ ทั้งตัวเองและเสียสละ ทั้งของครอบครัว ทั้งเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ
ท่านรองนิพนธ์ครับมีอะไรจะพูดกับชาวสงขลาไหมครับ
ครับก็ถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสงขลาและก็ชาวจังหวัดชุมพรนะครับที่ให้ความไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองเขตเลือกตั้งซึ่งถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็ยังถือโอกาสนี้เรียนว่าพรรคประชาธิปัตย์จะทำงานให้หนักขึ้นนะครับเพื่อตอบแทนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็คิดว่าทุกอย่างที่ได้พูดไว้ก็จะปฏิบัติตามนะครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
ท่านรองเลขาแทนครับข้ามมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาช่วยตรงนี้ บรรยากาศแตกต่างจากที่นครเรายังไงครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่า บรรยากาศการเลือก